สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องของชี Channel กันอีกแล้วนะคะ ไม่ได้ลงคลิปนานอีกแล้ว เพิ่งนึกออกว่าทำคอนเทนต์นี้ได้นะคะ ก็เลยทำนะคะ เห็นตุ๊กตาแบบนี้ก็คงจะรู้กันแล้วนะคะว่ามาทำอะไร ก็คือมารีวิวตุ๊กตาที่เป็นสีน้ำตาล ที่อยู่ในบ้าน เป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะทุกคน สาม อี พี แล้วนะ นี่นะคะทุกคน เราจะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย นี่นะคะ น้องกระต่าย น้องกระต่ายตัวหน่อย
Wow.
นี่นะคะทุกคน กระต่ายอันนี้เป็นของเราเองนะคะ เขาได้มาจาก
งานวัด
ใช่ ได้มาจากงานวัด
ก็ค่ะก็ได้มาจากงานวัด
ใช่แล้วใส่ขาก็เหมือนกัน
เอา
อ่ะ เอาไว้นี่ก่อนนะคะ
เอาดาว
เอาบาวมานะคะ ตัวนี้ชื่อบาวนะคะทุกคน มีแค่ตาเดียว อีกตาหนึ่งก็ลืมเย็บนะคะ ไม่มีใครน้อง แล้วก็เลยต้องมาถ่ายคลิปให้น้องนะคะ เพราะว่า อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าจะทำ อี พี ต่อไปด้วยไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าตุ๊กตาตัวอื่นมีแค่สีละหนึ่งตัวแล้ว ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องมารับที่หนึ่งให้มันด้วยนะคะว่าตัวไหนได้ที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะ ในดวงใจ ถ้าต่อไปทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าจะได้ที่หนึ่งแน่นอนนะคะ ทุกคน เล่นเด็กน้อยจ่อแจ๋เนี่ยออกไปสิ <laughs> นี่ค่ะ คือบาวตัวน้อยสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ ตั้งชื่อว่าบาว
บ้างต่อไปก็เป็นไส้กรอก
อันนี้นะคะก็คือหมอนรองคอนะคะ หมอนรองคออันใหญ่
ขอดูหน่อย
นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ได้เลยนะคะ
เหมือนไส้กรอกเลยอ่ะพี่
เพราะมันคือไส้กรอก เฮ้ย มันกินไม่ได้ ไปกินมัน
อืม
ไม่ให้ เนี่ยค่ะทุกคน นี่เจ้าหมี
โอ๊ะ
น่า น่าจะเป็นหมีตัวนี้นะคะทุกคน แล้วก็มาเล่นกีตาร์นะคะ ไอ้เบาเล่นกีตาร์ไปเล่นหรอ <laughs> ไอ้เบาเล่นกีตาร์ไปเล่นหรู นี่ค่ะทุกคน หมอนรองคอ อันนี้ใครแปลออกก็แปลให้ด้วยนะคะทุกคน มีตัวเอ่อ ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย
บา ฟังเพลง
R I E A เอ่อ ตัวอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันกระต่ายก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คิดเองสิกระต่ายไม่คิดให้หรอกนะ
คิดไม่ออกเหมือนกันนะคะทุกคน ดูแบบนี้เนียนๆนะคะ เหมือนเป็นหมวกเหมือนกันเลยนะคะทุกคน ทำทำไม ทำทำไมอะ ทำไมเพื่ออะไร นี่นะคะทุกคน ถ้ามองแบบนี้มันก็เหมือนหมวกดีนะ <laughs> นี่นะคะทุกคน เราจะมาลุ้นกันว่าตัวไหนจะเป็นที่หนึ่งของเรา เริ่มจากที่สามก่อนละกันนะคะทุกคน ที่สามมามาสิ แทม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  ไม่ใช่ บาวนั่นเองนะคะ เป็นที่สาม ไม่ค่อยรักมันเท่าไหร่ แต่ก็ช่างมันเถอะ เอาตัวที่ได้ที่สองนะคะ แทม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 ตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคนที่หนึ่งก็ต้องเป็นอันนี้อยู่แล้วนะคะ หมอนรองคอไส้กรอกนะคะ
เขาเรียกว่าไส้กรอก
ใช่แล้ว แต่ที่จริงมันคือหมอนรองคอนะคะทุกคน ชิปปี้ชิปปี้ชาบาชาบาโรเวโรเวรารามาไลโกมิโรเวโรเวบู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 อันนี้เล่นละ
ลม
อย่าอย่าเล่นล่มทำไมบายบายนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดไลค์ กดแชร์ กดทุกทุกอย่างที่กดได้เลยนะคะทุกคน อย่าลืมกด subscribe เป็นอันขาดเลยนะ ถ้าไม่มีใครกดโดนแน่
บ๊ายบา
ใครที่ไม่ดู
ย
ใครที่มาดูนะคะ ต้องกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าไม่กดโดนบล็อกแน่
บาย
บ๊ายบายนะคะทุกคน <laughs> ดีมากเลย
ได้ยัง ได้ยัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป
คือผู้